สวัสดีครับ เพิ่นว่าอดสาทำดีไว้ ผู้ใดบ่เห็นก็ตามซ่าง ผู้ใดทำชั่วซูซ่อยไว้ ไผสิย้องก็ซ่างตาม ผู้ใดสิย้องก็ซ่างตาม พี่น้องเอ้ย สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งครับ มาพบพ้อกับผมอีกมื้อหนึ่งนะครับ กับทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬนะครับ ทางช่อง YouTube ทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ เป็นช่อง YouTube น้องใหม่ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันในวันพฤหัสบ่ วันพุธหรือวันพฤหัสเนาะบัดนี้ อ๋อ วันพฤหัสครับ <laughs> เพราะว่าวันอังคารเจ้าของก็เปิด YouTube เป็นมื้อแรกนะครับ เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ มาพบมาพ้อกันในเช้ามื้อนี้ครับ มาพ้อกันก็ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกานะครับ กับทางช่อง YouTube ทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬครับ มีช่องนี้จะพยายามนำเสนอเรื่องราวหลากหลายเรื่องราวนะครับ ทุกรูปแบบครับ ทุกแง่มุมนะครับ จะนำเสนอในรูปแบบของผมนะครับ บางเทื่อบางครั้งอาจจะบ่คือผู้อื่นนะครับ อย่าเอาตัวผมไปเปรียบเทียบใส่ช่องใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ มวยคนละเกรดครับ เขาเรียกว่ามวยคนละดูกนะครับ ผมก็ฮ้องก็หัดย่างนำเพิ่น ฮ้องก็หัดย่างนำเพิ่นนะครับ ผู้เพิ่นย่างแข็งแล้ว ก็ขอย่างนำก้นเพิ่นคือเก่านะครับ จั่งใดก็ขอความเมตตาจากพี่จากน้อง ฝากกดติดตามช่องทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬให้หลายๆ เด้อครับเด้อ เปิดมา 3-4 มื้อบ่ทันได้หลายเลยครับ ผู้ติดตามพี่น้อง อย่าให้หน้าลาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เข้ามาถึงเดือนเมษาพี่น้อง เดือนเมษาเป็นเดือนแห่งความร้อนเนาะพี่น้องเนาะ เดือนแห่งความร้อน และเป็นเดือนที่เขาเรียกว่า เป็นเดือนแห่งปีใหม่ไทยนะครับ เทศกาลสงกรานต์ ปีใหม่ไทยกำลังจะเข้ามาถึงในอีกบ่กี่มื้อนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลทางกระทรวงการท่องเที่ยวเพิ่นก็รณรงค์นะครับ ปีนี้เพิ่นว่าให้เล่นน้ำได้อย่างจุใจ 1 ถึง 21 เมษา เพิ่นว่า ก็ได้ข่าวนะครับว่าทางในโตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ถนนกองพล 10 เส้นหน้าค่ายประเสริฐนี่แหละนะครับ เพิ่นก็จะจัดตั้งแต่วันที่ 11 ฮอด 15 นะครับ พี่น้องผู้ใดที่จะผ่านไปเส้นนั้น พี่น้องในช่วงหัวค่ำ ถ้าบ่จำเป็นอย่าผ่านไปเด้อครับ เพราะว่าอาจจะเป็นโซนของเขาเจ้าเล่นน้ำนะครับ วันที่ 11 ฮอดวันที่ 15 เมษายน 2567 นี่คือในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่จัดงานสงกรานต์ กิจกรรมสงกรานต์ให้กับคนมาเที่ยวมาเล่นน้ำกันนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลเพิ่นได้ว่าไว้นะครับ เขาว่าเดือน 5 ออกใหม่ ตามโบราณกาลอีสานเพิ่นว่าเป็นมื้อแตกบ้านนะครับ เพิ่นว่าถ้าปีใดขึ้น 1 ค่ำหรือแรม 1 ค่ำเดือน 5 ที่มันตรงกับวันอังคาร ตามตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษผู้เพิ่นพามาตั้งบ้านตั้งเมือง เพิ่นว่ามื้อนั้นมันบ่ดีเด้ มันเข็ดมันขวางบ่ เพิ่นว่าก็จะพาไทบ้านแตกบ้านนะครับ ออกไปอยู่ท่งอยู่ท่าตั้งแต่เช้าเท่าค่ำนะครับ โดยการทำพิธีของพระสงฆ์หรือพ่อพราหมณ์นะครับ หรือหมอจ้ำหรือหมอธรรมนะครับ ซึ่งหมอธรรมในสมัยก่อนนี่ก็ถือว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของคนอีสานในสมัยก่อนนะครับ มีหยังก็จะไปหาแต่หมอธรรมเด้พี่น้อง ของเสียเอ่ย ลูกหนีออกจากบ้านไปหลายฟ้าหลายปี ไปส่องเบิ่งกะดู ยังอยู่คือเก่าบ่พุ้นเด้ ในสมัยก่อนนี่ แต่กี้ผู้ใดมีอิหยังก็ไปหาแต่หมอธรรมหมอสูตรล่ะครับ บ้านเฮาเนาะพี่น้อง ลูกชายถืกทหารก็ไปสูตรขวัญ ของเสียก็ไปหาหมอมอหมอธรรมเบิ่งให้ส่องให้นะครับ ซึ่งวิชาที่เขาเจ้าใช้ เขาเอิ้นว่าเป็นวิชาธรรมบรรลุนะครับ วิชาธรรมตัวนี้คือจะสามารถใช้ได้ในทุกเหตุการณ์นะครับ ซึ่งเป็นธรรมของผู้เพิ่นเรียนมานะครับ เขาเรียกว่าวิชาธรรมเก้าโกฏินะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยหมอธรรมก็ถือว่ายังมีอิทธิพลหลายในสมัยก่อน แล้วก็ปัจจุบันนี้บางหม่องเขาก็ยังเชื่อยังนับถือหมอธรรมอยู่นะครับ ขนาดเขาเจ้าเป็นเจ็บป่วยเจ็บออดๆแอดๆ เขาเจ้าก็ยังไปเป่าไปรักษานะครับ แต่ว่าสูตรนี้นี่ ผมบ่ลบหลู่เด้อครับเด้อ เซาอีหลีครับ บางโรคบางอย่างนี่แพทย์แผนปัจจุบันรักษาบ่ได้ แต่ว่าทางศาสตร์ลี้ลับ ศาสตร์ที่มองบ่เห็นก็สามารถรักษาได้นะครับ จั่งใดก็เฮาก็ต้องไปคู่กันเนาะ วิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์นะครับ เฮาก็พิจารณาเอานะครับพี่น้อง ก็คืออย่างนี่แหละนะครับ ถ้าผู้ใดรถล้ม ถืกรถตำ แขนหักขาหัก ก็ไปหาหมอน้ำมันนวดเด้นะครับ บางเทื่อทางการแพทย์ในสมัยใหม่ บางเทื่อก็อาจจะรักษาเซาช้านะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนนะครับ ก็จะไปหาหมอน้ำมันนะครับ หมอน้ำมัน หมอเป่านะครับ นี่คือยอมรับว่าหมอธรรม หมอเป่านี่มีอิทธิพลกับคนอีสานนะครับ บัดนี้เว้าถึงเรื่องการแตกบ้านนี่แหละนะครับ โดยคนผู้เฒ่าโบราณผู้เฒ่าเก่าเพิ่นว่า มื้อออกใหม่เดือน 5 หรือขึ้นแรม 1 ค่ำเดือน 5 ที่มันตรงกับวันอังคาร เพราะว่ามันเข็ดมันขวาง มันบ่ดีนะครับ เฮ็ดให้บ้านเมืองเดือดร้อน จะมีผีสางนางไม้เข้ามาเฮ็ดให้คนในชุมชนนี่จะเจ็บป่วยหรือมีเรื่องมีราวนะครับ ก็เลยแก้เคล็ด ก็เลยพากันออกไปอยู่ท่งอยู่ท่านะครับ นี่คือการแตกบ้าน ซึ่งในปัจจุบันนี้ บางหมู่บ้านแถวชนบทนะครับ ก็ยังได้รักษาฮีตคองนี้อยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะนะครับ บางอำเภอบางหมู่บ้านเขาเจ้าก็ยังรักษาประเพณีแตกบ้านกันอยู่นะครับ เขาเจ้าจะถือเลยล่ะนะครับ ในช่วงออกใหม่เดือน 5 หรือแฮมเดือน 5 ที่ตรงกับวันอังคาร เขาเจ้าว่ามันบ่ดีนะครับ ตามความเชื่อของคนโบราณเนาะพี่น้องเนาะ ของผู้เฒ่าเก่า ผู้เพิ่นพาตั้งบ้านตั้งเมืองพู้นล่ะนะครับ เพิ่นก็พาเฮ็ด พากันไปอยู่ท่งอยู่ท่ากินข้าวถวายเพลพระอยู่ท่งอยู่ท่าพู้นล่ะนะครับ บัดนี้บางหม่องเนาะ บางเขตบางพื้นที่ก็จะ พอนั่นก็จะมีแม่หม้ายมาเอิ้นให้ออกไปอยู่นอกท่งนอกท่า แล้วก็ค่ำๆ ก็มีทำพิธีเข้าบ้านนะครับ อันนี้คือประเพณีแตกบ้าน ซึ่งเขาเจ้าจะปฏิบัติกันเวลาขึ้น 1 ค่ำเดือน 5 หรือแฮม 1 ค่ำเดือน 5 ซึ่งปีนี้นะครับ ก็จะตรงกับวันที่ 9 เมษายน ผมเบิ่งปฏิทินแล้วนะครับ ขึ้น 1 ค่ำเดือน 5 นี่นะครับ ก็จะเป็นมื้อแตกบ้านนะครับ ก็บ่รู้ว่าก็ยังมีบ้านใดที่เขาเจ้าเฮ็ด ยังยึดถือจารีตประเพณีเก่าๆ อยู่นะครับ แต่ว่าก็แนวนี้ผมก็บ่อยากจะให้ถิ่มครับ ถือว่าเป็นรากเหง้าของเฮานะครับ ผู้ใดจะมองว่าจั่งใดก็ซ่างนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยอยากจะให้รักษาไว้นะครับ นี่คือรากเหง้าของเฮานะครับพี่น้อง จงภูมิใจในรากเหง้าของคนอีสานนะครับ เกิดเป็นคนอีสานต้องภูมิใจเด้พี่น้อง นี่คือประเพณีแตกบ้านนะครับ ถ้าเว้าถึงหลักการวิทยาศาสตร์เนาะพี่น้อง พี่น้องก็ฮู้อยู่แล้วนะครับ เดือนเมษามันร้อน มันร้อนเฮ็ดจั่งใดล่ะ บางเทื่ออยู่บ้านอยู่ซอง บางเทื่อนั่งคุยกันโสกัน บางเทื่อก็อาจจะเฮ็ดให้คำเว้าบางคำนะครับ ไปกระทบกระทั่งจิตใจกัน มันแฮ่งร้อนแฮ่งหยังก็อาจจะกระทบจิตใจ อาจจะเฮ็ดให้คนวือใส่กัน ก็คนโบราณก็เลยอาจจะเฮ็ดกุศโลบายพาไปอยู่ท่งอยู่ท่านี่ล่ะนะครับ กินข้าวป่า กินบักม่วง กินตำบักหุ่ง ซุมแซวกันอยู่กลางท่งกลางป่า ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อันนี้คือผมเว้าตามหลักของวิทยาศาสตร์และเหตุผลที่ในปัจจุบันนะครับ แต่ว่าผมก็บ่เคยลบหลู่ฮีตคองประเพณีเก่าๆ นะครับ เพราะว่าผมก็มักศึกษาแนวนี้อยู่แล้วนะครับ มันอาจจะร้อนก็เลยก็ได้ อาจจะเป็นกุศโลบายของคนโบราณ พาลูกบ้านพาไทบ้านไปอยู่ท่งอยู่ท่านะครับ บางเทื่ออยู่ในบ้านบางเทื่ออาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกัน โสกัน เว้ากันบ่เข้าหูกันแหน่ก็วือใส่กันโลดเด้ หน้าร้อนแม่นบ่พี่น้อง ก็คือจะฮู้กันดีครับ บางเทื่อหน้าร้อนเฮ็ดหยังก็หงุดหงิดเด้ ผู้ใดเว้าหยังบ่เข้าหูก็หงุดหงิดเด้ครับ เพราะฉะนั้นเขาเจ้าก็คือจั่งเพิ่นบอกไว้ล่ะว่า ให้เอาน้ำลูบไว้เด้อหัวใจ เพิ่นว่าเอาน้ำลูบใจไว้บ่ให้ร้อนนะครับ ก็ซั้นเพิ่นสิว่าบ่เนาะว่า ถ้าอากาศร้อน อย่าร้อนตามอากาศนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมดอกครับ แต่จั่งใดก็อาจจะบ่ตรงใจผู้ใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ นี่คือประเพณีของคนอีสานครับ การแตกบ้านก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องครับ จั่งใดก็โสเหล่สะเพเหระนะครับ กับทิดบ๊อบบี้ มือปี่ทมิฬนะครับ ก็พ้อกันมื้อละนิดมื้อละหน่อยนะครับ อาจจะบ่เก่งคือเพิ่นดอกนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามสรรสร้างให้พี่ให้น้องได้มาเบิ่งมารับฟังกันนะครับ บางเทื่อผู้ใดมีหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิป เว้าจากันได้นะครับ คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอฝากอีกเด้อครับ ช่องยูทูบทิดบ๊อบบี้ มือปี่ทมิฬนะพี่น้อง พิมพ์ภาษาไทย ทิดบ๊อบบี้ มือปี่ทมิฬ ช่องยูทูบครับ ฝากกดติดตามคนละคนแหน่เด้อพี่น้อง 10 คนก็ 10 คนติดตามก็อาจจะได้บวกขึ้นนะครับ พี่น้อง จั่งใดก็พอได้เงินซื้อข้าวต้มขนมนำเพิ่นแหน่ดอก <laughs> นะครับ พอได้ซอยแม่ลาวปลดหนี้ปลดสินแหน่นะครับ จั่งใดก็ขอฝากช่องยูทูบช่องนี้แหน่เด้อครับเด้อ ก็สิ่งใดที่เว้าจาผิดพลาด หรือข้อมูลอาจจะบ่ครบจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ บางเทื่อก็เป็นการนำเสนอในมุมมองของผมนะครับ สิ่งใดดีก็พี่น้องยกไว้ สิ่งใดบ่ดีผมพร้อมรับผิดชอบ และน้อมรับเพื่อจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ โทรศัพท์ก็บ่แม่นไอโฟนดอกพี่น้อง ไทย ก็เป็นโทรศัพท์ธรรมดานี่ล่ะนะครับ ก็พอเบิ่งได้อยู่เนาะ ภาพเสียงครับ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข อันตรายภัยทุกข์อย่าสิได้มีมาใกล้เด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยกันทุกคน เทศกาลสงกรานต์ที่จะมาฮอดนี้ ขอให้เป็นเทศกาลที่ดีของพี่น้องทุกผู้ทุกคน มีความสุข ผู้ที่เดินทางจะกลับบ้านภูมิลำเนาก็ให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ เดินทางไปกลับอย่างแคล้วคลาดปลอดภัย อย่าได้มีอันตรายมากวนมาใกล้เด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่กับคลิปต่อไปในโอกาสต่อไปครับ ฝากเด้อ ช่องทิดบ๊อบบี้ มือปี่ทมิฬ กดติดตาม กดซับสไครบ์ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ